มาดูอีกจุดหนึ่งครับจุดของการหาเสียงที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะได้ยินนักการเมืองเรียกร้องให้มีการเลือกเชิงยุทธศาสตร์นะครับแต่การหาเสียงในสี่วันสุดท้ายนี้ก็เป็นการหาเสียงในเชิงยุทธศาสตร์เหมือนกันอย่างพลเอกประยุทธ์เลือกไปภาคใต้แต่แกนนำของเพื่อไทยเลือกไปที่ภาคเหนือครับ เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับสำหรับการลงพื้นที่หาเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ของเพื่อไทยซึ่งเป็นบ้านเกิดของสองพี่น้องตระกูลชินวัตรยิ่งลักษณ์ทักษิณ วันนี้นายเศรษฐาทวีสินพร้อมกับแกนนำเพื่อไทยครับเดินสายพบปะภาคธุรกิจผู้ประกอบการรถแดงไปรับฟังความเห็นข้อเสนอในการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก่อนที่จะเปิดเวทีปราศัยในช่วงค่ำวันนี้ นายเศรษฐาเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะกวาดที่นั่งสสแบบยกจังหวัดโดยไม่กังวลพรรคคู่แข่งหรือพรรคในขั้วเดียวกันอย่างก้าวไกลครับย้ำว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นจุดเปลี่ยนจึงจำเป็นต้องใช้มืออาชีพมาช่วยเปลี่ยนแปลง เพราะไม่มีเวลามาลองของใหม่ ยอมรับนะครับหากเพื่อไทยไม่ชนะแบบแลนด์สไลด์การเข้าไปบริหารประเทศก็จะลำบากครับ
นะครับกระทรวงคมนาคมก็เป็นที่เข้าใจว่าเป็นกระทรวงกันหลักอยู่แล้วหนึ่งเป็นหนึ่งในกระทรวงเศรษฐกิจ ซึ่งพรรคเพื่อไทยมีความชำนาญในการที่จะบริหารกิจการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ไปประกาศว่าผมจะยึดแต่ว่ามีคำถามมา ว่าถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลถ้าเกิดได้เป็นรัฐบาลก็ อย่าไปยกกระทรวงนี้คนอื่นผมก็บอกว่าใช่แน่นอนแล้วคงไม่ยึด นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นการไม่ให้เกียรติพี่น้องประชาชน แต่ว่าต้องไปดูทั้งหมดว่าว่าในที่เกิดที่เรามีการสนทนาเรื่องนั้นเกิดขึ้นมันมาที่มาที่ไปเป็นยังไง นะครับก็ขอความเป็นธรรมด้วยแล้วกันไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปที่ที่ที่จะไป ล่วงอำนาจพี่น้องประชาชนแน่นอนครับเลือกตั้งมาก่อน
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะพร้อมด้วยแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้ก็ลงพื้นที่ไปที่ชุมพรนะคะขึ้นรถแห่ช่วยผู้สมัครของพรรคหาเสียงตลอดเส้นทางก็เนี่ยค่ะมีกลุ่มผู้สนับสนุนมาพบปะมาให้กำลังใจกันนะคะ พลเอกประยุทธ์บอกว่าถ้าได้เป็นรัฐบาลจะทำให้ประชาชนมีความสุขเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ขอคะแนนเสียงจากประชาชนอยากจะให้เลือกพรรคเข้าไปทำงานเป็นรัฐบาลพรรคเดียวค่ะ
นะ รสชาติสุดยอดปลาเค็มโอ้ยนั่นแหละคือประเทศไทยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมพยายามจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับ มันต้องใช้เวลามากพอสมควรมันต้องหาเงินเยอะๆเข้าประเทศ มันจะได้มีเงินมาดูแลทุกคนให้มากขึ้นนะจ๊ะเราทำไว้สำเร็จแล้วในเรื่องการหาเงินจะมีการลงทุนมากมายในประเทศไทยนะจ๊ะ จะได้ดูแลทุกคนไม่ว่าเรื่องสุขภาพเรื่องการศึกษาเราเรียนเรื่องการดูแลเกษตรกรดูแลประมงพื้นบ้านอะไรเหล่านี้เป็นเรื่องทั้งหมดที่อยู่ใน สิ่งที่รัฐบาลต้องทำต่อไป ถ้าเรียกเราเป็นรัฐบาลนะมันจะทำให้ดีขึ้นนะครับขอแรงจากพวกเราได้ไหม
อีกพรรคหนึ่งครับวันนี้หาเสียงตามแผนยุทธศาสตร์ดาวกระจายสี่ภาคก็คือก้าวไกลนะครับนำโดยช่อพนิกาวานิชผู้ช่วยหาเสียงของพรรคครับหาเสียงที่จังหวัดกำแพงเพชร เดินสายหาเสียงแล้วก็เปิดเวทีปราศัยท่ามกลางกองเชียร์ที่มาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากแล้วก็มีกลุ่มต้านหรือผู้เห็นต่างทางการเมืองที่ถือป้ายต่อต้านคัดค้านการแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมารออยู่ด้วยครับ